ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์วันนี้เป็นเรื่องของตำรวจอีกครั้ง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าธนาคารออมสินเป็นช่วงที่มีการแจกเงินหมื่นให้กับกลุ่มเปราะบางเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เอง เมื่อพันตำรวจโทตะวันวัฒนรังสรรค์รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.เมืองสุพรรณบุรีที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ตรวจตราความเรียบร้อยก็เดินมาพบกับคุณยายคนหนึ่งที่เดินทางมาจากตำบลจระเข้ใหญ่อำเภอบางปลาม้าแล้วก็นั่งรอเบิกเงินอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ก็เลยเดินเข้าไปถามว่ามาทำอะไรได้รับเงินแล้วหรือยังก่อนที่รองตะวันจะช่วยสอนคุณยายกดตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อเบิกเงินแต่ปรากฏว่าเงินยังไม่เข้าก็ชวนกันคุยต่อว่าเมื่อได้เงินแล้วจะเอาไปทำอะไรก็ได้คำตอบกลับมาว่าจะเอาไปซื้อข้าวสารจากนั้นรองตะวันก็พาคุณยายไปหาที่นั่งรอต่อไปนับเป็นอีกหนึ่งนายตำรวจน้ำดีที่น่าชื่นชมกับการช่วยเหลือประชาชนที่นอกเหนือจากการทำหน้าที่ของตำรวจเรื่องราวดีๆเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ทำให้สังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้นแล้ว